คราบกาแฟ หมดจดครับหมดจด สวัสดีครับ มีใคร ขี้เกียจล้างจานบ้างไหมครับ จานชามกองโต คราบมันเนี่ยนี่คือคราบมันนะครับกาแฟครับฝังแน่นครับ2 วันแล้วมั้ง อันนี้คราบน้ำลูกชิ้นนะครับ เดี๋ยวจะพิสูจน์ อย่างนี้ฝังแน่นนะครับฝังแน่น เดี๋ยวเราจะรีวิว ล้างจานด้วยเครื่องล้างจานนะครับ ว่า จะสะอาดแค่ไหนเพียงใด ติดตามรับชมได้เลยนะครับ นี่ก็จัดวางจานเรียบร้อยแล้วนะครับสังเกตคราบฝังแน่นนะครับ มี2ชั้น ชั้นบนก็เป็นแก้วเป็นอะไรนะครับ อันนี้คราบกาแฟนะครับฝังแน่นเดี๋ยวเราเอามาวางตรงนี้เลยนะครับ2ตัว จัดวางอย่างมีศิลปะ สังเกตดีๆนะครับแม่คราบมันนะครับ แก้วใสพลาสติก เดี๋ยวมาดูว่า เครื่องล้างจานจะมีประสิทธิภาพแค่ไหนเพียงใดและก็คุ้มค่าหรือไม่นะครับกับการติดตั้งสำหรับคนที่ขี้เกียจล้างจาน ตรงนี้เขาจะมีที่ใส่ผงนะครับล้างจานโดยเฉพาะนะครับ แล้วก็ใส่เข้าไป แต่ขอเท ไปอีกเพิ่มความมั่นใจ ปิดนะครับ ปึ๊บ เปิดเครื่องนะครับมันจะมีประมาณ 3-4 ระบบนะครับอันนี้เป็นตัวเปิดตัวปิดเนาะอันนี้เป็นแบบล้างน้ำเปล่านะครับแล้วก็นี่เป็นแบบล้างแบบ รวดเร็วนะครับ30 นาที แล้วก็1 2 3 4 ตัวเนี้ยจะใช้เวลาล้างประมาณ1ชั่วโมงหรือว่าตัวเนี้ยสูงสุดเลยนะครับสะอาดสุดนะครับการันตีเลยนะครับ2ชั่วโมงครึ่งเราจะเอา2ชั่วโมงครึ่งเราจะเอา2ชั่วโมงครึ่งนะครับปึ๊บเดี๋ยวมาดูว่าอีก2ชั่วโมงครึ่งนับจากนี้จะเป็นยังไง โอเคในที่สุดก็เครื่องล้างจานทำงานเรียบร้อยแล้วนะครับ2ชั่วโมงครึ่งนะครับ เดี๋ยวเรามาดูว่า สภาพจะเป็นยังไง นี่จำจานที่อยู่ทางฝั่งขวามือได้ไหมครับ ไม่เหลือคราบเลย ตรงนี้เป็นไงบ้างคราบมันๆนะเอาใส่เก้งนะครับใส่เก้ง ใส่เก้งนะครับทุกสิ่งทุกอย่าง คราบกาแฟ หมดจดครับหมดจด โอเคเรียบร้อยนะครับสำหรับคนที่ยังลังเลว่า เอ๊ะควรจะจัดหาเครื่องล้างจานมา สักเครื่องนะในการอำนวยความสะดวกในการดำรงชีวิตประจำวันนะครับ ถือว่าตอบโจทย์สำหรับคนที่ขี้เกียจล้างจานนะครับ จัดให้ สะอาดใสกิ้ง